ในโลกของข้อมูล มีความหมายที่ซ่อนอยู่ ข้อมูลเชิงปริมาณบอกเล่าเรื่องราวด้วยตัวเลข มันแบ่งออกเป็นสอง ทั้งต่อเนื่องและไม่ต่อเนื่องมาเรียนรู้ความหมาย และความแตกต่างที่สำคัญ ข้อมูลเชิงปริมาณแบบไม่ต่อเนื่องเป็นตัวเลขที่นับได้ อย่างจำนวนคน หรือจำนวนหนังสือที่ชัดเจน แต่เมื่อพูดถึงต่อเนื่องมันมีค่าในช่วงที่ไร้ขอบเขตอุณหภูมิหรือน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงได้ไม่มีจบ ข้อมูลเชิงปริมาณต่อเนื่องเช่นอุณหภูมิที่วัด หรือระยะทางที่ยาวสามารถมีค่าอย่างไม่จำกัด แต่เมื่อพูดถึงเลขขนาดเช่นจำนวนนักเรียนในชั้น มันคือข้อมูลไม่ต่อเนื่อง ที่จำกัดด้วยตัวเลขที่ชัดเจน ข้อมูลเชิงปริมาณแบบไม่ต่อเนื่องเป็นตัวเลขที่นับได้ อย่างจำนวนคน หรือจำนวนหนังสือที่ชัดเจน แต่เมื่อพูดถึงต่อเนื่องมันมีค่าในช่วงที่ไร้ขอบเขตอุณหภูมิหรือน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงได้ไม่มีจบ ข้อมูลเชิงปริมาณต่อเนื่องเช่นอุณหภูมิที่วัด หรือระยะทางที่ยาวสามารถมีค่าอย่างไม่จำกัด แต่เมื่อพูดถึงเลขขนาดเช่นจำนวนนักเรียนในชั้น มันคือข้อมูลไม่ต่อเนื่อง ที่จำกัดด้วยตัวเลขที่ชัดเจน